แต่งือนที่ตัวเองแต่งนี่แหละลนสองแน่นอนอะ่ะรู้มาแล้วอะ่ะ <c oughs> รู้อย่างว่าผู้หญิงลำบากแค่ไหนนะ <c oughs> แล้วเวลาบ่นแฟนแต่งหน้าเลิกบน่นฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะตามชื่อคลิปเลยคลิปนี้นะคะเราจะมาเปิดตัว น้องสาวนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนุ่นมีน้องชายสองคนใช่ไหมแล้วคนสุดท้ายเป็นผู้หญิงอยู่ออสเตรเลียนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาเปิดตัวว่าจริงๆแล้วน้องชายของเรานันเป็นลูกสาวนะ <c oughs> <c oughs> โอเคยินดีต้อนรับน้องนุ่นนะคะชื่อว่านัตนั่นเองเย้ yeah. <laughs> จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่น้องสาวแต่ว่าเราอ่ะก็คือจะมาเมคโอเวอร์ให้น้องชายเนี่ยกลายเป็นน้องสาวเพราะว่าจริงๆแล้วว่าอยากมีลูกสาวนะคะเออก็เลยโดนจ้าเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าน้องกันนะคะเป็นครั้งแรกไหมที่แต่งหน้าครั้งแรกทำไมเสียงแมนจัง ครั้งแรกเลยคือก็ไม่เชิงอะสมัยอนุบาลก็โดนโดนอยู่โดน,ตนแต่งหน้าเดินมาโรงเรียนยอะไรยเงี้ยก็คือเป็นเด็กกิจกรรมก็มีแต่งหน้าแหละแต่ไม่ได้แต่งเป็นผู้หญิงไปเลย,ยนี่นะอ,อยากลองดูว่าพอน้องเปลี่ยนเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยน้องจะติดใจไหมนะคะเผื่อว่าติดใจเราก็จะได้แบบเออเพื่อนสาวซัอปปิ้งปปิ้งนะ โอเคขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะให้น้องไปใส่คอนแทคเลนส์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าน้องกันไปดูกันเลยขั้นตอนแรกเราก็จะใส่คอนแทคเลนส์ก่อนนะคะนี่เราก็จะใส่ให้น้องน้องคือแบบใส่ครั้งแรกรุ่นนี้ที่นุ่นเลือกมานะคะจะเป็นชื่อรุ่นว่า Patal b ลบรนะคะหรือว่า Patal สีฟ้านะจ๊ะเฮ้ยนะัทไม่เป็นไรพี่เข้าใจอยากเป็นผู้หญิงก็เป็นเป็นผู้หญิงมันยากเนาะ <c oughs> จริงๆแล้วอ่ะจะบอกเลยว่าน้องอ่ะใส่คอนแทคเลนส์ครั้งแรกนุ่นก็เลยเลือกเป็นยี่ห้อโอนเดย์นะคะที่เป็นร้านแว่นอ่ะเออจะมีตามห้างต่างๆนะคะซึ่ง ร้านนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขามีคอนแทคเลนด้วยแล้วก็เป็นคอนแทคเลนที่แบบแทบจะเป็นเฟเวอริตของนุ่นคือตอนนี้เขาจะมีเฉพาะรายเดือนใช่ไหมคอนแทคเลนแต่ว่าตัวคอนแทคเลนของเขาอะมันบางเหมือนรายวันเลยนะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบเพิ่งหัดใส่คอนแทคเลนหรือว่าแบบมีปัญหาเรื่องดวงตาสุขภาพตาแห้งอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ตัวนี้ได้เพราะว่าเขาเป็นเลนบางมากแต่ว่าเลนบางในที่นี้เนี่ยคือปลอดภัยนะเพราะว่าเขาจะเป็นนวัตกรรมแซ์วิชสตรัคเจอร์อ่างงง,งได้ยินชื่อแล้วหิวใช่ปะ แซนวิชตั๊กเจอร์ก็คือเป็นนวัตกรรมที่เขาจะมีฟิล์มนะคะแล้วก็จะเป็นสีด้านในแล้วก็จะเป็นฟิล์มอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ประกบ3อันเป็นแซนวิชเพราะฉะนั้นเนี่ยสีของคอนแทคเลนส์เนี่ยจะไม่สัมผัสกับดวงตาของเรานะคะสิ่งที่สัมผัสกับดวงตาของเราก็คือฟิล์มเหมือนคอนแทคเลนส์ใส่ปกติ เพราะฉันเนี่ยเราก็จะได้คอนแทคเลนส์สีแบบแฟชั่นในแบบปลอดภยัยไม่อันตรายแล้วก็สีไม่สัมผัสดวงตานะจ๊ะเหมาะสําหรับคนที่แบบเพิ่งหัดใส่คนที่ใส่คอนแทคเลนส์ทุกวันแล้วก็มีปัญหาระคายเคืองตาง่ายเพราะว่าตัวนี้คือแบบเลนส์นิ่มมากนุ่นรับประกันเลยนะคะสําหรับคอนแทคของโอนเดนะซึ่งราคานะคะจะอยู่ที่คู่ละ3า0บาทรายเดือนนะทุกคนตกวันละสิบาทก็คือคุ้มมากเลยนะคะส่วนสี ซูมเข้ามาเลยจ้าสีสันแบบสะใจมากสายฝอมากนะคะร้านเขาอะเดินเข้าไปได้เลยแล้วบอกว่าขอดูลายคอนแทคเลนส์นะคะพนักงานบริการดีมากทุกคนบอกเลยว่าประทับใจจริงนุนก็ไปตรวจสุขภาพสายตรงสายตาอะไรเรียบร้อยนะคะโอเคเริ่มขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะฉีดน้ำแ,แร่ให้น้องหน่อยรู้เลยว่าจะต้องมีคนถามว่าน้องมีแฟนยัง <laughs> มี มันผู้หญิงด้วยนะการซีนมากถ้าบอกไม่มีออกกล้องไปก็ตายเลยแต่ว่าคอนแทคเลนส์นี่คือแบบไม่รู้สึกอะไรในตาเลยนะตอนแรกนึกว่ามันจะแบบทำให้เจ็บตาใช่ป่ะแต่แม่งไม่เจ็บหน้าใสมากรู้ป่าว่าทำไมมึงไม่เคืองไม่เจ็บทางทาี่ใส่ครั้งแรกเพราะว่าขอบเขาอะจะมีนวัตกรรมที่แบบช่วยกันการระคายเคืองตาจ้า งงเหมือนกันเพราะว่าตอนที่นุ่นใส่ครั้งแรกอ่ะทุกคนเป็นแบบของร้านแว่นนะแต่แบบเคริมมากมันจะเป็นแบบขาวๆข,ขุ่นๆรอบดวงตาแบบเป็นอาทิตย์เลยอ่ะซึ่งอันเนี้ยคือแบบดีมากถือว่าสบายมากนะแบบใส่ครั้งแรกเราได้เลยแกงน้องนี่มันสนุกจริงๆ, <c oughs> ๆ <c oughs> เราก็ทาพรามเมอร์ลงไปนะคะลองลองพื้นกันนะคะ <c oughs> เราจะแต่งนางให้เป็นสาวอยู่แล้วไงเราก็ไม่จําเป็นที่จะต้องแบบจริงมากก็คือแต่งเหมือนที่ตัวเองแต่งนี่แหละ นบสองแน่นอนอ่ะดูท่าแล้วอ่ะเจ็บปะไม่เจ็บพี่นุ่นอะชอบแก้งน้องนะคะก็คือตั้งแต่เด็กยันโตจนทุกวันนี้ก็ยังแกล้งมองบนไม่เป็นหมอให้มองบนมองบนยึด <c oughs> ยักยบลงคอนซีลเลอร์นะคะถ้ามียันแปะหัวนี่ใช่เลยเนี่ยผีไกล บ้าผีกองกอยอะไรแวมพายทวยไลท์ตาฟ้าหน้าขาวๆหน่อยที่เราลงหน้าขาวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงแป้งดอกอีกทีนึงนะคะให้มันไม่ขาวแต่ว่าลงขาวไปก่อนเพื่อช่วยทําให้แบบหน้ามันดูสว่างขึ้นเชดดิ้งนะคะนี่เชดดิ้งเราจะใช้เป็นของเมเม่แต่ว่าเราจะเชดดิ้งแบบฟาดเลยเพราะว่าเราจะเป็นผู้หญิงกันแล้วดูมันดิหีตาแบบกลัวพี่มันแกล้งอะ่ะ <laughs> เราจะลดเหลี่ยมกรามหน่อยต่อมาเราก็จะมาไล่จมูกกันนะคะซึ่งจมูกเนี่ยเราก็จะไล่แบบพุ่งๆไปเลยไลด์เจนเนอร์มาแล้วถ้ามันไปทําจมูกร้อใครอยากให้พี่นุ่นพาหน้องไปศัลยกรรมจมูกเม้นมาแล้วก็กดไลด์มาเดี๋ยวจะพาไปทาดั้งมันมาขอเนี่ยใจเบ,บาๆกูต้องมาทําอะไรแบบนี้วันนี่ย <laughs> มาแล้วบ้า เราต้องแหลมวันนี้นิดนึงนะคะเพื่อความปังเราก็จะเซษดิ้งให้คางมันแหลมหน่อยหน้าคนหวานอยู่แล้วค่าแก้มหัดแก้มสีชมพูเป็นสาวเข้าีอเกลตัดออกไม่ได้ที่เหมือนในตอนนั้นน่ะกินหมูกระทะเขาใส่ไป3ามรอบเฮ้ยสวยนะเป็นคนสอย สนุกหัวถ้าอยากมาเป็นสมัครเป็นน้องพี่นุ่นนะเพราะถ้าให้เอานัดมาแต่งทุกวันมันก็คงเซ็งอ่ะ้คิว้วตกไปได้นี่คือแบบลงทุนเพื่อคนดูมากนะครับเพราะฉะนั้นกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์เอออยู่เป็นว้าวอย่างเฟียวเอาจริงๆหน้ามันสวยกว่ากูอีกอ่ะมันเคยเอาหน้าตัวเองเข้าแอปเป็นผู้หญิงอะ น้ากมาไม่ย่านกับลิลลี่แม่แม่หวานนี่สวยแล้วคือปกติคอนเทคเลนเนี่ยเวลาใส่มันจะต้องรู้สึกอะไรที่ตาปะมันจะรู้สึกเคืองถ้าใส่ครั้งแรกเออแต่อันเนี้ยผมเฟิร์มเลยนะอันนี้ไม่ได้แบบโฆษณาหรืออะไรนะผมไม่รู้สึกอะไรเลยว่ามีอะไรอยู่ในตาผมอคือใส่แรกๆมันก็มีแบบรู้สึกไม่ชินแต่พออยู่ในล็อกของมันอะไม่รู้สึกจริงๆ สบายมากว่างั้นจริงจริงเฮ้ย <Hey! S 2> <Not S 1> สวยกาน,นุ่น <c oughs> น้องหนูเป็นสาวแล้วค่ะสวยจริงเอาดีๆงอหวานละมูลคิ้วพุ่งสะดุงทุ่งรังสีค <c oughs> ัดเบ้ากันนะคะลูกสาวหนูเหมือนกันนะฟีลแบบน้องสาวพี่สาวแต่งหน้าให้น้องเนี <c oughs> ย้ยสุดรลืมเฮ้ย <c oughs> ใช่ายไลเลอร์กันนะคะได้ไหมน่ะมันดูจะไหลตลอดเวลาอืมหวานขํำตัวเองเหรอน่ารักออกสวยจะตายเห็นปะมาออกช่องครั้งที่สองแต่ว่าครั้งแรกก็คือตั้งแต่โซเชียลแคมอ๋อสาวเปรี้ยวอันเนี้ยติดตาสองชั้นด้วยนะคะเพราะว่าน้องจะเป็นคนแบบตาปรือหน่อยติดสักนิด โอ้โหสวยไปไหมพี่สาวติดใจปะติดใจแล้วปะหนึกว่าติดใจแล้วเราจะมาติดขนตากันขนตาเราก็จะฝ่อฝ่อหน่อยทุกคนออชิ้ชิ้นๆๆ้นชิ้ๆหัวตาอืมลืมเจ็บเจ็บเื่องเมื่หลับหยีตามันก็เจ็บดีมันต้องรอให้แห้งก่อน ตาปลอมเมื่อกี้อาจจะแบบแข่งไปน้องเจ็บตาเราก็เลยจะใช้เป็นผลตาปลอมแบบเบาขึ้นมาหน่อยแต่ว่ายาวแต่ว่าตอนนี้เหมือนแฟดเลยเหมือนอยู่นะสวยก็กูเยอะถ้ามึงเป็นกระเทยก็คือกระเทยคุณภาพเป็นผู้ชายเหอะน้องคือไม่เคยสั่นอะไรเลยชนพี่น้านไม่เคยไม่สั่นอะไรเลยไม่ต้องยอมรับเลยว่าการแต่งหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่ยากเ แล้วอะรู้อย่างว่าผู้หญิงลำบากแค่ไหนแล้วเวลาบ่นแฟนแต่งหน้าเลิกบ่นเพราะว่าเป็นผู้หญิงนั้นมันลำบากจริงๆผู้หญิงก็อยากเป็นแบบผู้ชายนะคือออกบ้านได้เลยอะเวลาแต่งหน้าก็ว่าว่าช้าแต่เวลาไม่แต่งหน้าก็ไม่รักงงเหมือนกันไม่อยากเดินด้วยแบบกกว่าจะเกาะญิงมาโดนตัวอะไรเงี้ยเจอปะ <S <S> <S ได้แค่หล่อห้ามบน่นสวยจริงหัวตาต้องมาหัวตาเรืองแสง คือเนี่ยทางเนี้ยตกกระป๋องแล้นะนองขึ้นแทนแทนแล้วตอนนี้สิ่งที่ทําให้ละคายเครืองตาที่สุดตอนเนี้คือคนตาคอนแทคเลนส์น่าจะเครืองสุดไม่เครืองเหรอเออแส่ว่าคอนแทคเลนดีคอนแทคเลนคือไม่รู้สึกเลยอะอายไลน์นุ่งอายไลเนอร์เนี่ยคือเครื่องตามากปากต้องสีแบบนูดน้ดๆแต่ฝอ่อทาเลยฝากหน่อยๆปากจเตอเนียแฟนมาวะมทิง้งไว้ไม่ต้องล้างให้แฟนดูถ้าแฟนมา สวยจริงยีดอกทาลิปแล้วแบบแอลทัสออนหรือเปล่า m ม God น่าดูกระจกไหมแถมนะแถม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 เดี๋ยวแต่งตัวแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่านมรักจะโดนโค่นหรือเปล่านบนัดสวยกว่าแล้วล่าสุดอิจฉาน้องว่ะอะไรวะ แบบนสาซึ่งทางเนี้ยรู้สึกโกรธมากที่ทําไมไม่เอาหน้านี้มาให้กูแาดูดีหน้าหน้าเหมือนกันปะไม่ได้อะเหรอจะหาทำมี่คนบอกาให้ประกวดมิกที้ันนี่เป็นไงอยากได้น้องผู้หญิงมาแต่งหน้าเล่นเป็นไงล่ะสำหรับคอนแทคเลนส์โอนเดย์นะคะใครที่อยากได้นะก็สามารถไปดูได้นะสำหรับคอนแทคเลนส์โอนเดย์ใส่สบายมากใส่สบายไหม มามกไม่เคยใส่คอนแทคเลนส์คือตอนใส่อะมันก็รู้สึกแหละว่ามีอะไรอยู่ใส่ไปแป๊บนึงอ่ะไม่รู้สึกอีกเลยว่ามีอะไรอยู่ในตาขนาดใส่คอนแทคเลนส์ครั้ง<ๆ>แรก<ๆ>โอเคก็ถ้า ใครที่สนใจนะคะคอนแทคเลนส์ออนเดย์นะคะราคาคู่ละ360บาทนะคะมีให้เลือกหลายรุ่นเลยแล้วก็มีหลายขนาดด้วยนะคะสามารถไปดูได้น้องนุ่นยังใส่ได้ทุกคนก็ใส่ได้เพราะนางใส่ครั้งแรกในชีวิตนะจ๊ะถ้าใครที่แบบว่ารู้สึกว่าเราแต่งให้น้องลุคนี้แล้วสวยนะคะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกําลังใจให้นุ่นนะคะแล้วก็เป็นกําลังใจให้นัดโดยการเม้นมาเม้นชมนัดมานะคะเพราะว่านางสูญเสียคิ้วผู้ชายไปเรียบร้อยแล้วจากการโดนเรา นคคิวะะโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะแล้วก็อย่าลืมเมนเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะถ้าใครอยากให้นัดมาแต่งหญิงอีกนะคะก็เมนมาได้เช่นกันนะคะเพราะพี่นุ่งก็อยากแต่งให้โคตรสวยอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าใครอยากให้ทำอะไรก็เมนต์มาได้เลยจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแบบผู้หญิงดิเออที่สุดอ่ะเฮ้ยนัดมึงสวยจริงๆงยี้ 真的？真的？真的？